ขอเสียงหน่อยค่ะ อ่ะ ยกซ้าย ยกขวา <laughs> กำลังชุมนุมกันพี่น้อง มื้อนี้ได้ออกนอกสถานที่เคิ่งค่อนมื้อ ค่อนมื้อบ่แม่นมื้อหนึ่งดอก เอาสิ ฮะ เอามาเผื่อด้วยพี่ปา
สี่คน
ผักกาดขาวเป็นแถว มีหญ้าพร้อมจ้า แบบมีแต่กอเบิ่มเทิ่มเลยพี่น้องจ้า ดูผักกาดขาวเขา กอบักใหญ่ ใหญ่กว่าบ้านเฮาอีกอะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ มีแต่หัวบักใหญ่ มีแต่หัวบักใหญ่เบิ่ง คนตัดก็ตัด คนเก็บใส่ตะกร้าก็เก็บใส่ตะกร้า ใครจะตัดก็ไปตัดเลย ข่อยสิใส่เด้อ ข่อยบ่ตัดดอก นี่เห็นบ่ มีแต่อันบักใหญ่เลยจ้า โอ้ นู่น นู่น นู่นน่ะ ที่เขาตัดไว้ ดูดิ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
มันบอกให้ใส่สี่ใช่ไหม
อ้าว ใส่
ไม่รู้ว่าใส่ยังไงหรอก แต่ว่าเขาบอกให้ใส่สี่ อย่างเงี้ยเหรอ คิดว่าพอไหมล่ะ
โอ้ย จาม
หนูว่าสองสองอย่างนี้มากกว่า สองแล้วก็หันหน้ามานี่สองหรือเปล่า
งานแรกของเราที่ทำอันนี้
เดี๋ยวให้มันฟันดูว่าอย่างนี้แหละ พี่ว่าอย่างนี้ ใช่หรือเปล่า
ดูดิพี่น้อง ยาวไปหมด
ไหนล่ะมีดอีกสองอันอะ
มีด ตัดสี่คนใช่ไหม เอามีดที่มา
ตัดยังไงไม่มีน้ำ กินยังไงไม่มีน้ำ
กินยาพาราเคี้ยว ยาพารานะไม่ยากระเพาะ
เออ แล้วกินยังไงไม่กินน้ำอ่ะ หัวทั่วราชอาณาจักร โอ้ย พี่น้อง งามคัก
เดี๋ยวกล่องหนูหมดแล้วเหรอ
อ่ะ อันนี้อ่ะ อ่ะ ใส่อ่ะ แถวผู้สาว อู้แบบมันใหญ่มากเลยทุกคน ตะกร้ากับ สิพัง ใส่งานหลายผล จับหัวเดียวหมอไปอยู่
นี่แถวนี่แถวรู้แหม
เอาก็ช่วยตะกร้าหนึ่ง อู้แบบมันใหญ่มากเลย ถือมือเดียวไม่ได้ เยี่ยมค่อยไป
แม่บ่นแล้ว แม่ไม่มีรัง
ใส่สี่อันเต็มเปี้ย
เดี๋ยวใส่ให้ดู
มันสวย มาจากจังหวัดอย่างนี้ จังหวัดเหนือนั่นแหละ เหนืออีสาน
บ้าเหนือแต่แต่เด้อ ไม่ได้เหนืออีสาน
เหนืออย่าง
เหนือแต่แต่
ใกล้วันนี้เราพาทุกคนมาเก็บผักใส่ตะกร้านะคะทุกคนจ๋า อันนี้ผักกาดขาวพี่น้องกอบักใหญ่ใส่เก็บ เนี่ยดูดิ กอหนึ่งอะแบบกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะทุกคน มันใหญ่กว่าหัว Ning อีกเนี่ยเออใหญ่กว่าหน้าแล้วมันก็หนักด้วยนะ เราอะตะกร้าหนึ่งน่ะมันใส่ได้แค่ 4-5 อันเองค่ะทุกคน
พี่บอกเลยว่าทุบหัวพี่ก็ตาย ไม่เชื่อเราก็ทุบดู
<laughs> ทุบหัวก็ตายเลยนะทุบหัวคนข้างๆอ่ะ <laughs> นี่นะคะเราใส่เราก็จะใส่สี่อันแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าถ้ามันน้อยเขาก็ใส่หาอันก็ได้ ทั้งไทยทั้งลาวปนกัน วันนี้อากาศดีเลยพี่น้อง
เนี่ย
ฝนไม่ตกแดดออก
รู้จักใส่จักสอนบอกเขานะ
อู้ ดูดิดูดิ แบบ
บอก
มันใหญ่มากอ่ะ
เขาน้ำเสือใส่จักสอน
สามซ้อนก็ใส่ไป
หนาวไหมบอกเขาหรือยังหนาวไหมที่นี่หนาวไหม
โอ้อากาศดีแต่ว่าหนาวนะ
จักสอนเสือบอกไป
เสือสามซ้อนพุ่นน่ะ
ถุงมืออีกจักสั้น
จากคนหุ่นดีๆนะพี่น้องใส่เสื้อจนแบบ
นี่แต่คนปกติกลายเป็นแบบนั้นเลยอ่ะดูดิ
คนอ้วนเลย โอ้ดูอันนี้
กางเกงจักสั้นบอกไป
ป๊าดเบิ่งอันนี้ดู
บอกแม่กางเกงจักสั้น
ใหญ่ค่ะ กางเกงกับสองสั้น เกงในน้ำตัวนึงก็เป็นสามสั้น โอ้ย
มาดามมาดามมาดาม
ฮะ
เดินแต้นู่นน่ะ
อยู่เมืองไทยเป็น
คนไทย
เอ้ยอยู่เมืองไทยใช้ไอ้ข้องทับขาเส้นทับขาเหมือนมาอยู่เมืองนอกเก็บขยะขายกันนี้ <laughs> นี่นะคะตะกร้าหมดแล้ว มีคนขยันอยู่หนึ่งคน <laughs> เอ้ย สิรอดวะเนาะ <laughs> สนใจผักกาดขาวไหมคะทุกคนหัวเท่า หัวช่างนี่ หัวบักไงหนึ่ง โอ้ยสิบอกแล้วพี่น้องเด้อว่ามัน งามอีหลีเบิ่งหัวนึงนะหัวบักไงเลยนะ <laughs> ใหญ่ ใหญ่กว่าแขนนี่ จะยกไม่ไหวด้วย <laughs> มันใหญ่มากเลยนะทุกคนนะ โอ้ย หนักด้วย อันนี้คือหัวเหล็ก <laughs> นี่คือหัวน่ารักน่ารักเลย แต่มันเบาอ่ะ วันนี้เรามาเก็บ ใส่ตะกร้า เก็บใส่ตะกร้าแล้วเราก็เรียงไว้ ใส่ โอ้เหยียบ เอาเร็วๆ ตะกร้า
มีแก๊งชมพูด้วยนะนี้กำลังเริ่มมาทีแรก
แกงชมพู
มาแล้วเหรอ สวยๆเลยนะ ซาเมล่า ก็กลับมาเหรอ
วันนี้เราได้เก็บใส่ตะกร้าพี่น้องนี่ ใส่ตะกร้าละ5 อัน 6 อัน 4 อันก็ได้ ถ้าเกิดหลายก็ใส่สี่ หัวใหญ่หลายก็ใส่สี่อัน หัวน้อยก็ใส่ห้า แล้วก็เลี้ยงไว้นะคะ จะมีคนตัดไว้ให้เฮาคนเขาจะวางไว้ให้ คนตัดเดี๋ยววางไว้ให้อุ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องอู้ ใหญ่บร่ำบเหลือ ใหญ่มาก ใหญ่คัก ที่วางเป็นแถวพี่น้อง ยืนรอตะกร้าอยู่ตอนนี้ ตะกร้ากำลังมา
แยกออกไปจากรัสเซียตัวเองหลายประเทศเลย แต่มันเพิ่งได้พูดภาษาเข้าใจกัน
สวยแล้วล่ะพี่ออน
เลือกถูกจัง
เลือกแถวผิดชีวิตเปลี่ยน
เราเอาไปใส่โน่นก็ได้ มานี่มา
มันจะเอารถเขาล่องนั่นเขาก็ต้องยกลังหนีมัน บรรยากาศรอบๆ
แม่น้อยอยู่สาวรถ